สวัสดีจ้าพี่น้องพาดูดอกไม้ในสวนกับ ผลไม้จ้ะดู ดอก หมดแล้วเหลือแต่ โอ้ยังมีดอกอยู่จ้ะ ยังมีลูกน้อยๆเนาะ ดอกก็มีขึ้นไม่พร้อมกันเนาะนี่ดอกมัน ทุกดอกตรงนี้ก็ดกด้วย โอ้ย ดกจังเลย ไปดูดอกไม้ด้วย นี่หอม สวยเนาะเอาไว้ดูดอกไว้ให้มันแรงจ้ะดูแล้วฉันตัดเอาใบมันไป ดองแล้ว <laughs> งามเนาะ โอ้ยสวยสวย เดี๋ยว แดดดีๆนี่มันแรงหลายจ้ะ ตรงนี้ปลูก นี่ บีทรูทกับแครอทตอนปลูกกับมันแรงเนาะตรงนี้มันฝรั่งจ้ะ นู่นก็หอม ก็ดอกไม้เนาะ นี่ ดอกไม้ ดอกไอริสสีขาวออก ช่อเดียวอยู่เลยนู่น แล้วก็ นี่สวยเนาะ สีขาวสีม่วงสีแดง สีเหลือง <laughs> มันเหี่ยวไปแล้วก็มี บานแล้วก็มีเนาะบานที่หลังก็มีด้วย อันนี้ยังไม่เด็ดอันนี้ยังไม่บานเนาะชอบสะสมมันไม่มีที่ปลูกจ้ะ นี่ปลูกผักชีครับผักชีลาวผักชีไทยแล้วก็ กวางตุ้งมันไม่งามจ้ะตรงนี้ปลูกดอก ส่วนกลิ่นเนาะ งามๆด้วย โอ้ย กำลังเป็นตูมอีกนี่ อีต้นนี่ดอกดกดกเราหัก ยังเสียดายเลยก็เลยตัดออกแล้วก็รัดใหม่เนาะ มันก็เทียมชัน <laughs> ปลูกโหระพามันหนาวกลางคืนไม่ได้กินดอก <laughs> ดอกไอ้ โบตันเนาะ นี่ กำลังจะขึ้นเนาะสวยเนาะ ไอ้นี่กำลังหลายนี่ตรงไหนก็มีอะเคไลนี่เนาะ มาดูบ้านมะเขือเทศ ที่ไปซื้อก็ฮอลแลนด์ไปก็โอลีเนาะ ก็ปลูกกวางตุ้งแซมใบเดี๋ยว ก็ถอนกวางตุ้งออกทำความสะอาด ให้มะเขือเทศจ้ะ <laughs> แตงกวาปีนี้ ไปซื้อไม่ทันเขาเลยได้ปลูกอันหน่อยนี่ เนาะ ปลูกลูกหน่อย <laughs> ดกดก <laughs> โอ้ย โอ้ยอะเคไลงาม ปีนี้ไม่หลายอะเคไลเพราะฉันขุดทิ้งหลาย ผลไม้ก็ดกอยู่นะพี่น้อง ปุ๋ย คอกปุ๋ยก็ เอาผลไม้มาจาก ที่ไป ช่วยเขาเป็นอาสามันเลยเต็มเร็วนี่ลุงเอายามากบจริงๆผลไม้อยู่ข้างล่างหลายมากเลย เนาะนี่แบล็คเบอร์รี่กำลังออกตูมด้วย ลูกพุน ลูกพุน พวกนี้ไม่ค่อยดกจ้ะ มีต้นนี้ดก นี่ต้นนี้ดกดกว่ะ ปีแรกที่ดกดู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  ว้าสีแดงกับสีเขียวต้นนี้มีสองสีดู เฮ้ย ดกจริงๆทุกกิ่งเลยดูอะ ว้าย เดี๋ยวมันใหญ่เราจะพามาดูต้นนี้มันหน่อยอยู่มองไม่เห็นเนาะแอปเปิลก็ดกจ้ะเนี่ยดกทุกต้นเลยแอปเปิล <laughs> ต้นน้อยๆก็ยังมีลูกด้วย เชอรี่ เชอรี่นี่ต้อง มาดูแลเหรอเดี๋ยวนี้ซ้ำนี่ก็นกไอ้นั้นมาเกาะกัดเล่นได้เดี๋ยวพิราบเนาะนกพิราบ มีลูกอยู่ด้วย นี่อันนี้ลูกพุนลูกพุนก็เห็นดอกดกอยู่มีลูกไหมมีนี่นี่ ลูกพุนไม่ใช่พุนแพร เนาะแอปเปิลก็ดกจ้ะ เอาดูดอกไม้ตรงนี้ เอ้ ลุมบับก็งามคือเก่าจ้ะ <laughs> นี่ โอ้ยดูอะ หลายสี หลายสีผสมกัน ดอกอันเหลี่ยม มันเล่งอะตอนมันเริ่มจะเป็นดอกเนาะดอกมันเลยไม่ใหญ่ปีนี้ ฉันถอนทิ้งหลายอะคิไรไม่งั้นจะเยอะแยะมากมายไปหมดเนาะ โอ้ดูอะอันเหลี่ยมสวยๆเนาะ โอ้ไม่ได้มา จับมันดีๆเนาะ ดอกไม้กันแมวเหี่ยว <laughs> แมวขี้ โอเคจ้ะ เดี๋ยวพาไปดูในบ้านด้วยในบ้านเนี่ย เนาะ ว่าสวยๆด้วย โอ้ยถึงกับล็อกกับร้อยได้ก็งามด้วย เนาะสีชมพู โอ้ยสวย ต้นนั้นปีนี้ดกดก <laughs> ปกติปลูกยังไงก็ไม่งามเนาะ ต้นนี้เพียลงจ้ะ เพียลงพาไปดูในบ้าน ผักเกษตรฉันยังไม่รัดเลย <laughs> ใหญ่ออกมาให้โดนแดดเนาะ นี่ผักแมว ปลูกไปหลายเดือนแล้วแต่ว่ามันหนาวเนาะ ถั่วปีนี้ปลูกถั่วดูเพราะว่าเคยปลูกแต่ก่อนแล้วมันไม่ได้กินเนาะปีนี้ลองปลูกไว้ในห้องกระจกนี่แหละ พริกมาผักแพรวเนาะนี่พริกมะเขือเทศไปซื้อกระลูกที่ฮอลแลนด์มาใหญ่แล้วเนาะ นี่กะเพราจ้ะ กลิ่นมันเหมือนกะเพราเราแหละบ้านเราแหละแต่ว่าใบไม่ค่อยเหมือนไม่ค่อยคือสงสัยมันแปลงร่างเนาะ <laughs> แปลงร่างแบบว่าเขาเอามันมาผสมพันธุ์นะเนาะให้มันเหมือนของไทยอ่ะ นี่อันนี้จะไปปลูกกับไอ้สุสาน ข้างนอกด้วยปีที่แล้วเขาขโมยไปจากสุสาน <laughs> กล้วยโอลี่ กระบองเพชรฉัน ลูกก็เก็บลูกไปแล้วบอกไม่อร่อยลูกมันไม่ใช่บ้านมันนะเนาะมันต้องไปแถวสเปนแถวกรีกอะไรหนูมันถึงจะอร่อยเนาะ หลายปีแล้วนะต้นนี้ เอาไว้ดูดอกก็ได้หรอกเนาะนี่ได้ปลูกเม็ดหลายปีแล้ว เนาะเอาไว้ดูดอก <laughs> ดอกสวย โอเคจ้ะ ปีนี้ปลูกอะไรไม่หลายจ้ะกะว่าจะไม่เครียดมากกับพวกเวลาเจอลูกคงลูกเห็บเนาะจ้ะเนาะ เป็นดอกแล้ว จ้ะ คลิปจะยาวสักหน่อยเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆที่มาชมคลิปจ้ะสวัสดีจ้า